นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ ชะยิเมภิกขเวธัมมา สารานิยาปิยกรณาครุกรณา สังคหายะอวิวาทายะ สามัคคิยา เอกีภาวายะ สังวัตตันติ ติ ณ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสาราณียธรรมกถา ว่าด้วยธรรมะเป็นเครื่องระลึกถึงกัน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีอนุโมทนากุศลบุญญาราศี ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อยู่ณสถานที่แห่งนี้ โดยสมควรแก่กาลเวลาสืบต่อไป ในวันนี้ เราท่านทั้งหลาย ก็ได้มาร่วมกันประชุมอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ก็เนื่องด้วยปรารภถึงโครงการถวายเพลพระธรรมสัญจร ตำบลจันดุม วันนี้ดีใจญาติโยมทั้งหลาย เพราะวันนี้เป็นโอกาสดี แล้วก็เป็นโอกาสที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง การทำบุญถวายเพลพระธรรมสัญจรตำบลจันดุมนี่ จัดขึ้นทุกปี ซึ่งในแต่ละปีก็จะมี ชุมชนชาววัดและชาวบ้านบ้านเกาะแก้วเข้าร่วมด้วย รวมเป็น 11 วัด ซึ่งในวันนี้ก็ถึงคิวของวัดบ้านปลัด เป็นสถานีบุญที่10แล้วโยม ใกล้จะจบแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งสถานีบุญนั่นก็คือ วัดมะขามเจริญ ทีนี้โครงการถวายเพลพระธรรมสัญจรเช่นนี้นี่ เป็นโครงการที่ แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีที่มีอยู่ในชุมชนของเรา เป็นโครงการที่ทำให้ประชาชนในตำบล ในชุมชนเนี่ย ได้มาร่วมกันสั่งสมคุณงามความดี ได้มาสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง เป็นการมาสร้างเสน่ห์สร้างเมตตาให้กับตัวเอง ใครอยากมีคนรักคนเมตตา ใครอยากเป็นเมตตามหานิยมเนี่ย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลโยม เพียงแค่เรารู้จักทำบุญสุนทานเป็นคนใจบุญอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นที่รักที่ชอบใจ ของบุคคลทั่วไป ปกติเรามักจะไปหาวัตถุมงคลภายนอก เอามาเพิ่ม เสน่ห์เพิ่มเมตตาให้กับตัวเรา ไปหาสาลิกาลิ้นทองบ้าง ไปหาคาถาศักดิ์สิทธิ์บ้าง เอามาสวดให้ นักจังงังให้คนหลงระรวยงงงวยมารักมาชอบ แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานโยม เพราะว่าขาดพื้นฐานคือคุณงามความดีในจิตใจของเรา ถ้าเรามีคุณงามความดีอยู่ในจิตใจของเราแล้ว ก็จะทำให้เราเนี่ย มีคนรักคนเมตตา เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครอง มีสุภาพสตรีอยู่ท่านหนึ่งโยม อยากจะให้สามีรัก ก็เลยไปขอสาลิกาลิ้นทองจากหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อว่าพักนี้สามีไม่ค่อยจะกลับบ้าน กลับก็ดึก หรือบางทีก็ไม่กลับ กังวลใจเหลือเกิน อยากจะให้หลวงพ่อเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้สามีเนี่ยกลับมารักใคร่กันเหมือนเดิม หลวงพ่อก็เลยถามว่า เอาแล้วเวลาสามีโยมกลับบ้านดึกโยมทำยังไง พอฉันก็ด่านั่นแหละ โยมด่านานไหมล่ะ ฉันก็ด่าจนกว่าจะเหนื่อยนั่นแหละ โอ้ คิดดูว่าด่าจนกว่าจะเหนื่อยนะโยม ทีนี้หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่า งั้นเอาอย่างนี้โยม เดี๋ยวอาตมานี่จะให้ว่านเสน่ห์ไป เอาไปอมไว้นะ สามีกลับบ้านดึกดื่นยังไงนี่ เอาว่านออกมาอมเลย แล้วห้ามพูดคำหยาบ ให้อมไว้อย่างเดียวจะกลับดื่นกลับดึกกลับดื่นยังไงก็แล้วแต่ สุภาพสตรีท่านนั้นลองทำตามโยม ทีนี้พอสามีกลับบ้านดึก สุภาพสตรีท่านนั้นก็เลยหยิบว่านเนี่ยมาอมโยม อมแล้วก็ยิ้มสามีก็เห็นก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ด่า แกล้งทำอย่างนู้นอย่างนี้แกล้งกระฟัดกระเฟียดใส่ภรรยาก็ยังยิ้มเฉยอยู่ได้นะ เดี๋ยวทีนี้สามีก็เลย เกิดความสงสัย ทีนี้ก็เลยเกิดความ เกรงใจนะเกรงใจภรรยา ก็เลยกลับมาประพฤติตัวดีเหมือนเดิม นี่มันก็ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะว่านั้นศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก แต่เป็นเพราะว่าหลวงพ่อท่านให้อุบายในการปฏิบัติธรรม คืออุบายในการปฏิบัติธรรมตามหลักเมตตามหานิยม ที่เรียกว่าสาราณียธรรมโยม สาราณียธรรมแปลว่าธรรมะอันเป็นเครื่องระลึกถึงกัน หมายถึงธรรมะที่ เสริมสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นแก่กันดีๆจนเกิดเป็นความรักความเมตตาขึ้น สังคมใดที่ แตกแยกกันขัดความสามัคคีกันเนี่ย ก็เพราะว่าคนในสังคมนั้นๆขาดหลักธรรมที่เรียกว่าความสามัคคีนี่แหละ จึงเกิดปัญหาก็คือ เกิดการอิจฉาริษยากันนินทาว่าร้ายประทุษร้ายกัน ถ้าเรามีจิตใจที่ดีปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วสังคมเราก็จะน่าอยู่โยม สารณียธรรมนี่มีอยู่6ประการด้วยกัน คือ1เมตตากายกรรม หมายความว่า แสดงออกทางกายด้วยเมตตา อยากให้ใครรักใครชอบ ต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยความหวังดีสุภาพอ่อนโยน ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายกัน เหมือนกับสุภาพสตรีท่านเมื่อกี้น่ะ ที่เอาว่านมาอมแล้วทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เลิกด่านะสามีก็เลยกลับมารัก ก็เพราะว่าภรรยานี่มีเมตตากายกรรม คือประพฤติตัวดีไม่ได้ทำกระฟัดกระเฟียดทำประชดประชันกัน ทีนี้เนี่ย ในอรรถกถาปฐมสารณียสูตรที่1เนี่ย ท่านบอกว่า เมตตากายกรรมก็คือการเดินทางไปเพื่อไหว้พระเจดีย์ เพื่อไหว้โพธิพฤกษ์ การเห็นภิกษุสงฆ์เข้าไปในหมู่บ้านแล้วเรา ลุกขึ้นต้อนรับรับบาตรปูลาดอาสนะและตามส่งนี่แหละ ชื่อว่าเมตตากายกรรม อย่างในวันนี้เราท่านทั้งหลาย พอถึงคิวของวัดบ้านปลัด ท่านพระครูก็ได้นำพา หลวงพ่อหลวงพี่ นำพาผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันตระเตรียมสถานที่มาจัดแจงปัดถูศาลามายกเต็นท์มาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ ส่วนเราท่านทั้งหลายที่มาจากต่างที่ต่างถิ่น เราก็ถือปิ่นโตถือภัตตาหาร ถือมาแล้วเราก็มาสละจตุปัจจัยไทยธรรมติดต้นพระป่ามาไหว้พระมารับศีลมาพบผู้เฒ่าผู้แก่ มายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน เนี่ยกิริยาอาการอย่างนี้แหละโยมเขาเรียกว่าเมตตากายกรรม คือการแสดงออกทางกายด้วยความเมตตา แล้วทีนี้เนี่ยท่านบอกว่า เมตตากายกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเฉพาะต่อหน้าเท่านั้นนะโยม แม้แต่ลับหลังเราก็ต้องมีเมตตากายกรรมด้วย ก็คือสมมุติ อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ย ฝนมันตกชุกชุม ถ้าเพื่อนบ้านเราเขา ซักผ้าเอาไว้ ตากแดดแล้วออกไปธุระข้างนอก เราเห็นเราก็ช่วยเก็บผ้าช่วยเก็บข้าวของอะไรให้เขาให้มันเรียบร้อยเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเมตตากายกรรมลับหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเมตตากายกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้ว เราก็จะเป็นผู้มีเสน่ห์เป็นผู้มีเมตตาโยม ข้อที่สองก็คือเมตตาวจีกรรม หมายถึงว่า อยากให้การแสดงออกทางวาจาด้วยเมตตา ก็คือ การพูดกันแต่สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ พูดกันด้วยความรักความสามัคคี พูดกันด้วยวาจาที่มัน ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายกัน อย่าเอาคำพูดของเราเนี่ย ไปทิ่มแทงใคร ถ้าเป็นพระเนี่ยท่านบอกว่าการบอกสอนอาจารบัญญัติการบอกกรรมฐาน การ แสดงธรรมเนี่ยท่านก็จัดว่าเป็นเมตตาวจีกรรม สำหรับญาติโยมเมตตาวจีกรรมก็หมายถึงว่าการพูดจาภาษาดอกไม้พูดกันด้วยความหวังดีพูดกันด้วยวาจาที่สุภาพอ่อนโยน รู้จักพูดให้กำลังใจกันในยามที่เพื่อน ของเราเนี่ยเขาประสบทุกข์ประสบกับปัญหา ถ้าไม่มีความสามารถที่จะไปพูดให้กำลังใจใครได้ เราก็อย่าไปพูดทับถมเขาอย่าไปซ้ำเติมเขา พูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ เพราะบางครั้งบางทีเนี่ยโยมคำพูดของเราเนี่ย เราพูดไปเราว่าไม่มีอะไรหรอก แต่คนฟังก็ฟังแล้วเขาเจ็บนะโยม ปากกาที่มันไม่มีหมึกเนี่ย ขีดลงบนกระดาษมันก็ยังเป็นรอยได้ คำพูดคนที่เหมือนไม่มีอะไรเนี่ย บางครั้งบางทีมันก็เกิดแผลในใจคนฟังนะโยม เพราะฉะนั้นแล้วคำพูดคำจาเนี่ย มันทำให้คนเรารักกันก็ได้ ทำให้คนเราเนี่ยเกลียดกันก็ได้ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด จะพาจิตล่องละเมอจนเพ้อฝัน อยู่กับมิตรระวังถ้อยคำจำนัน คำน้อยนิดเพียงหนึ่งนั้นอาจหมางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำพูดเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญโยม เราไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังเนี่ย เราก็ควรจะพูดถึงกันในแต่สิ่งที่มันดีที่มีประโยชน์ อย่างในวันนี้เรารู้ว่า เป็นงานถวายเพลพระของวัดบ้านปลัดเนี่ย เราก็กล่าวชักชวนเพื่อนบ้านว่า นี่วันนี้นี่วันศุกร์ถึงคิวของวัดบ้านปลัดแล้วมานี่ ไปทำกับข้าวกับปลาเตรียมกับข้าวกับปลากันเดี๋ยวเราจะไปวัดไปไหว้พระไปรับศีลเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำบุญร่วมกัน นี่ได้ข่าวว่าวัดบ้านปลัดเขายังซื้อที่ดินอีก4 ไร่เนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ย พอดีเลยเนี่ยฉันได้เงินดิจิตอลมา10,000เนี่ย ว่าจะไปซื้อที่ดินบริจาควัดสักตารางวาหนึ่งเนี่ย นี่พอทีนี้เพื่อนเราได้ยินก็โอ้ยสาธุสาธุแกในใจบุญจริงๆฉันนั้นอนุโมทนาเด้อนี่ไอการพูดชักชวนกันมาทำบุญอย่างนี้แหละหรืออนุโมทนาสาธุเวลาเราเห็นเขาทำบุญเนี่ย เขาเรียกว่าเมตตาวจีกรรมต่อหน้า แล้วทีนี้เมตตาวจีกรรมนี่ก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะต่อหน้านะโยม ลับหลังเราก็ต้องมีเมตตาวจีกรรมด้วย ไม่ใช่ต่อหน้าทำเป็นโอ้ยสาธุสาธุแกนี่สุดยอดจริงๆพอลับหลังเขาไปบอกว่าแม่มันได้เงินหมื่นมาแทนที่จะเก็บไว้นะมันเอาไปบริจาคพระดูสิเนี่ยไปพูดลับหลังกันนี้มันก็ไม่ใช่เมตตาวจีกรรม เราต้องพูดกันแต่สิ่งที่มันดีที่มีประโยชน์ คิดปรารถนาดีต่อกัน เราจึงจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของ คนที่เราฟัง และนินทากันทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะโยม นินทากันทุกวันนี้เขาพัฒนานะ ทุกวันนี้เขานินทากัน ผ่านโซเชียล ผ่านสื่อออนไลน์ โพสต์ด่ากันลง Facebook ทีนี้จากจะรู้กันสองคนก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ทีนี้มันก็กลายเป็นว่า จากคนอื่นที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะเริ่มนะ เอ๊นี่ ยายนั้นเป็นอะไรเนาะโพสต์ Facebook เนี่ยฉันได้ยินมา ไม่รู้ผิดกับใครหรือเปล่านี่ไอการพูดถึงเขาแบบนี้มันก็ไม่ใช่เมตตาวจีกรรมนะ ต่างคนต่างไม่มีเมตตาวจีกรรมแล้วถ้ามีเมตตาวจีกรรมก็คืออย่างเรามาวัดเนี่ย เราปกติเราเห็นใครที่มาทำบุญกับเราเป็นประจำแล้ววันนี้เราไม่เห็นเขาเนี่ย เราก็เอ๊ะวันนี้ยายศรีไปไหนเนาะทำไมไม่เห็นแกเลยปกติแกมาทุกวันเนี่ย หรือว่าใครไม่สบาย ไปโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ถามหาว่า เขาเป็นยังไงบ้างหายป่วยหรือยังดีขึ้นหรือยัง นี่ถ้าเราถามหาเขาอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมตตาวจีกรรมลับหลังทีนี้เมตตามโนกรรมโยมข้อที่3เมตตามโนกรรมนี่หมายถึงว่าการแสดงออกทางใจด้วยเมตตา เราคิดกับเขาเนี่ยเราต้องคิดด้วยความปรารถนาดีต่อเขา คิดถึงว่าเขาเนี่ยจะมีความสุขจะมีความทุกข์อย่างไรเราก็ คิดเอาใจช่วยเขานะไม่ใช่ไปคิดสาปแช่งถ้าเราคิด ถูกใจคิด นิยมชมชอบเขาให้เขามีความสุขความเจริญนี้เขาก็เรียกว่า เมตตามโนกรรม คิดให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขมีความเจริญอย่าได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนี่ย ทีนี้ต่อไปข้อที่4โยม ข้อที่4ก็คือสาธารณโภคี สาธารณโภคีหมายถึง รู้จักแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ เราได้ของที่มันเล็กๆน้อยๆมาเราก็แบ่งกันกิน ไม่ใช่ว่าเรามีของอร่อยแล้วไปแอบกินอยู่คนเดียวนะโยม ท่านบอกว่าเนกาสีลภเตสุขัง ผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่ได้รับความสุข เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้โยม แบ่งกันกินแบ่งกันใช้เหมือนกับ เป็นการกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไปในตัว เขาเรียกว่าการกระจายผลประโยชน์ ต่อไปข้อที่5ก็คือศีลสามัญญตาโยม ศีลสามัญญตาก็คือการประพฤติเสมอกัน มีปกติประพฤติเสมอกันกับ เพื่อนพรหมจรรย์ของเราเนี่ย ประพฤติพรหมจรรย์รักษากฎระเบียบวินัยของสังคมส่วนรวมประพฤติตามกฎหมายบ้านเมืองไม่ทำตนให้ผิดทำนองคลองธรรมไม่ทำตนให้ เสื่อมเสียแก่หมู่คณะ เรา และข้อ6ข้อสุดท้ายโยม ข้อ6ข้อสุดท้ายก็คือทิฏฐิสามัญญตา ทิฏฐิสามัญญตาก็หมายถึงว่า มีความคิดเห็นที่ตรงกันโยม ในบรรดาธรรมะทั้ง6ข้อที่กล่าวมาเนี่ย ทิฏฐิสามัญญตาคือความเห็นตรงกันเนี่ยเป็นธรรมะที่สำคัญที่สุดนะโยม เพราะว่าถ้าคนเรามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วเนี่ยมันคุยกันไม่ได้ มันไม่อยากคุยกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง พูดกันทีไรวงแตกทุกทีนะ เหมือนกับฝ่ายค้านกับรัฐบาลนะ พูดกันไม่ได้หรอกว่าความคิดเห็นไปคนละทิศคนละทางกันไง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพัฒนาบ้านเมือง เราต้องเริ่มจากการมีความคิดเห็นที่มันตรงกันโยม เหมือนกับช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าปรับทัศนคติ คือให้มันมีความเห็นตรงกันมันถึงจะเดินหน้าต่อไปได้ แต่จะตรงกันแบบไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ว่า ทีนี้แหละธรรมะทั้ง6ข้อเนี่ยโยมถ้าเราพิจารณาดีๆเราจะเห็นเลยว่า ถ้าเราทำตามได้ทั้ง6ข้อเนี่ย เราจะเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทั่วไปนะโยม ธรรมะทั้ง6ข้อตั้งแต่ ประพฤติต่อกันด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำตนเหมือนคนอื่นและมีความคิดเห็นตรงกัน ถ้าใครทำได้อย่างนี้ ก็จะทำให้ผู้นั้นเนี่ย เป็นเมตตามหานิยม ทีนี้ผู้ที่จะบำเพ็ญเมตตามหานิยมได้สมบูรณ์ท่านบอกว่าถ้าบำเพ็ญสมบูรณ์แล้ว อานิสงส์จะทำให้เทวดารักใคร่เมตตา เดินทางไปไหนมาไหนนี่ก็มีแต่คนนิยมชมชอบโยม เหมือนกับหลวงพ่อติสสะเถระนะ หลวงพ่อติสสะเถระนี่ท่านบำเพ็ญสาราณียธรรม12 ปีนะโยม พอทีนี้มีพระต่างถิ่นมาบิณฑบาตในหมู่บ้านเนี่ย พระ50 รูปโยมมาบิณฑบาตไม่ได้ข้าวแม้แต่เม็ดเดียวนะ ทีนี้หลวงพ่อติสสะนี่ท่านก็เลยมาถามว่าเอ้า พระอาจารย์ได้กับข้าวกันหรือยังครับเนี่ยไปบิณฑบาตในหมู่บ้านมาเนี่ยพระ ที่มา50 รูปก็บอกว่าไม่ได้อะไรสักอย่างหรอกนี่พวกผมต้อง50 รูป ทีนี้หลวงพ่อติสสะก็เลยบอกว่างั้นรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปบิณฑบาตมาให้ โอ้ยหลวงพ่อ50 รูปนั้นบอกว่า ผมมีกันตั้ง50 รูปยังไม่ได้ข้าวสักเม็ดเลยท่านคนเดียวจะได้เหรอ ทีนี้หลวงพ่อติสสะเลยบอกคอยดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมเป็นภิกษุเจ้าถิ่นเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ย สามารถอยู่แล้วล่ะ พอทีนี้หลวงพ่อติสสะไปบิณฑบาตโยม มีโยมเขาจัดกับข้าวรออยู่หน้าบ้านเลยนะ พอหลวงพ่อติสสะมาเขาถึงใส่บาตรให้ ทีนี้อาตมานึกถึงสมัยอาตมาไปอยู่จังหวัดนนท์อยู่ ไปบิณฑบาต เขาวางกับข้าวไว้หน้าบ้านอย่างนี้แหละอาตมาเดินไปถึงเขาหันหลังรดน้ำต้นไม้เลย เอ๊ะอาตมาก็งงเอ๊ะโยมเขาไม่เห็นหรือว่ายังไงเนาะอาตมาก็สังเกตดูที่ไหนได้ไม่ใช่โยมเขารอใส่แต่ขาประจำโอ้มีแต่ขาประจำอาตมาเดินตั้งแต่6 โมงเช้ายัน8 โมงเช้าได้พะโล้ถุงเดียวนะ เนี่ยอาตมาไปอยู่จังหวัดนนท์เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลวงพ่อติสสะก็เลยเอากับข้าวมา แล้วก็เอามาถวายหลวงพ่อ50 รูปเนี่ย หลวงพ่อ50 รูปนี่มองหน้ากันล็อกแรกล็อกแรกไม่กล้าเอานะคิดว่า อะไรเรา50 รูปไปบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลย หลวงพ่อนี้ไปแป๊บเดียวเนี่ยได้มาเนี่ยมันหมายความว่าไงไปขโมยเข้ามาหรือเปล่า หลวงพ่อติสสะก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่ใช่หรอกครับผมไม่ได้ไปลักไปขโมยเข้ามาหรอกนี่เป็นเพราะว่า ผมบำเพ็ญสาราณียธรรมมาอย่าว่าแต่50 รูปเลยมาเป็นแสนผมก็เลี้ยงได้นี่ ว่าอย่างนั้นอีกนะ ทีนี้ เขาก็เลยถามว่าท่านบรรลุอะไรก็ไม่ได้บรรลุ ไม่ได้บรรลุธรรมนะไม่ได้ฌานเพียงแค่บำเพ็ญสาราณียธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญสาราณียธรรม ถึงแม้เราจะไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ฌาน แต่หลวงพ่อติสสะเถระก็เป็นพยานให้เราแล้วว่าผู้ที่บำเพ็ญสาราณียธรรมนี้จะมีแต่คนรักคนเมตตามีแต่คนอยากสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเรามาบำเพ็ญทานการกุศลวันนี้ถือว่าเราได้มาสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองก็จะทำให้เราเนี่ยมีคนรักคนเมตตาสมดังบาลีที่อาตมาภาพยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นว่า ชะยิเมภิกขเวธัมมาสาราณียาเป็นต้น แปลเป็นใจความว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมะ6ประการนี้เป็นธรรมะเครื่องระลึกถึงกัน เป็นธรรมะที่สร้างความรัก ก่อความเคารพ เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทเป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนัยยะที่ได้พรรณนามา เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขออำนาจบุญกุศลของ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จงช่วยอภิบาลให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ และด้วยกุศลที่ท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญสาราณียธรรมในวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีเสน่ห์มีเมตตา เดินทางไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตา ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนา ในสาราณียธรรมกถามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้